แต่เรื่องนี้บอกเลยว่าการที่มีคนจะจ้างเราจะว่าจ้างงานเราอะไปกินข้าวเฉยๆอะ600,000เนี่ยเป็นคุณคุณรับไหม อุ๊ยกำลังพูดถึงหนุ่มบิ๊กค่ะหนุ่มบิ๊กณทรรศชัยเจ้าตัวเนี่ยมักอวดหุ่นขาวๆกล้ามล่ำๆความแน่นๆลงโซเชียลบ่อยครั้งงานนี้ขึ้นแท่นขวัญใจชาว LGBT นะยิ่งล่าสุดเจ้าตัวไปถ่ายแบบชุดว่ายน้ำทำเอาคนโฟกัสผิดจุดหลายที่นะคะโฟกัสอย่างอื่นได้แหละแต่ตรงนั้นก็มาศูนย์รวมเลยล่ะค่ะเราไปเจอเขาก็ต้องถามเขาด้วยว่าจริงไหมมีคนเขาล่ำเขาลือมาว่ามีคนเสนอไปกินข้าวเฉยๆ600,000 บาทและคุณปฏิเสธถามเลยบิ๊กตอบมาเชิญค่ะ
ตอนนี้แฟนคลับผมก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นLGBT ครับคือเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่เลยผมคิดอย่างเดียวว่าทำให้ทุกคนมีความสุขผมรู้สึกว่ามีความสุขไปด้วยผมโอเคมากบางทีคนก็บอกอุ้ยไม่ได้ดูหน้าเลยครับพี่บิ๊กดูอย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้เขินครับผมรู้สึกว่าการที่เราทำให้คนอื่นมีความสุขโดยที่แบบว่าอาจจะเป็น passion ทำให้คนอื่นแบบอยากออกกำลังกายเหมือนเราบ้าง มีบ่อยฮะก็มี inbox มาบ้างแต่เราก็อ่านเป็นสีสันนะฮะแล้วก็สนุกขำๆบ้างโอ้เยอะเลยครับมากินข้าวโอ้ให้เยอะมากเลยนะฮะ
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
6 หลักเลยนะแบบไปไหม500,000นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เราก็แบบว่าเราไม่ได้ทำตรงนี้ส่วนมากนี่แหละครับก็มีชวนทานข้าวแบบว่า500,000 600,000ก็ได้นะครับสรุปเอาไหมอะไรอย่างเงี้ย เยอะครับก็จริงๆก็แค่แบบ
จริงๆน้องชายเนี่ยน้องบิ๊กเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินนะเขาต้องการใครๆก็อยากได้เงินกันหมดแหละแต่งานบางงานมันรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเราหรือปฏิเสธได้ด้วยความสบายใจไม่รับสักก็ดีไม่เป็นไรหรอกงานว่าจ้างเรื่องราวการเล่นละครการต่างๆนานาก็ว่ากันไป